ท่ายืดลดปวดหลังและเอวง่ายๆใน หนึ่ง นาทีที่เนยทำประจำทุกวัน และคุณก็สามารถเอาไปทำตามได้เช่นกันค่ะ มาเริ่มจากท่าเด็กนั่งลงบนส้นเท้านะคะ ยืดแขนและก้มตัวลงค่ะ เอียงไปทางซ้ายและขวา ค้างไว้ สาม ลมหายใจ หรือใครจะทำนานกว่านี้ก็ได้นะคะ ท่าต่อไปท่า Cat and Cow หายใจเข้าโก่งหลัง หายใจออกแอนหลังค่ะ ทำสัก สามถึงห้า รอบนะคะ และสุดท้ายทำท่างูสลับกับท่าเด็ก หายใจเข้าท่างูและหายใจออกท่าเด็ก ทำแบบนี้สัก สิบ รอบ แค่นี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังและเอวได้แล้วค่ะ ลองเอาไปทำตามด้วยกัน ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เน้อ